สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะคลิปนี้นำบรรยากาศนะฮะสุดแสนอบอุ่นนะครับผม เอฟ ซี เดินทางมาจากสปปลาวนะฮะ สองคันรถตู้นะครับผมแล้วก็เป็นความโชคดีเหลือเกินนะฮะที่ นะฮะเจอลุงพลพอดีนะฮะ ลุงก็เพิ่งจะเสร็จจากการนะฮะไป นะถ่ายทำสกู๊ปข่าวที่นะบ้านปู่พองยาพาที่วังเยี่ยมกลับมานะฮะคุณผู้ชมนะ อ่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะต้นฉบับจากปุ๊แม่น้องมิวนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปด้วยนะครับผมนะ นะ ที่ เอฟ ซี เห็นตอนนี้คือพี่เสือไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนอะนะครับผมนะไปทำธุระที่รพสตนั่นเองนะครับ ติดด่านให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มาเนี่ยมาตั้งแต่ท่าพนมแล้วครับ มาท่าพนมเสร็จก็วน
มาเต็มคันเลย
ครับครับ
มาเลย
เออลุงพล
แม่มากอดแม่มากอด
ลุงพลนะเนี่ย
มากอดแม่
เข้ามาแม่ข้างๆนะ
มานี่มานี่หัวหน้ากอดให้สมใจนะแม่กอดให้สมใจ กอดให้สมใจ
ใส่กล้องหมดละ
กล้องไม่นานนะ
กล้องเลยนะ ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นจนจบจน
อยู่อยู่น้ำกันอยู่น้ำกันเด้อ
มาผู้ใดถ่ายแล้วออกผู้ใดถ่ายแล้วออกเด้อ ผู้ใดถ่ายแล้วออก
สอง
สวย
หล่อบ่ลุงหล่อบ่ ลุงหล่อบ่ หล่อบ่
เออ
ป้าแตนอยู่สาย
ป้าแตนเด็
ป้าแตนอยู่ข้างหลัง
ไปถ่ายรูปกับลุงไป ถ่ายรูปกับลุงไป เดี๋ยวเร็ว ถ่ายรูปกับลุง เออ
เอฟ ซี พันธุ์แท้ เอฟ ซี ตัวน้อย
สวัสดีครับ
จ้า
ยินดีต้อนรับ
ลุงหล่อแท้เบอร์พนแนมหน้าเบอร์พนแนมหน้า
แนมหน้าแนมหน้า
เขาสนใจนะเขาบอกว่าทำอะไรเขาบอก
อย่าเบิ่งนี่ละเบิ่ง
จ้า อยากถามว่า
ถามอะไรไหมครับถามอะไรไหมครับ
มามาเจ้ามา
เหมือนกันเลยกันเลยอ่ะเป็นพี่น้องกัน
แฝดบ่นี่แฝ
แฝดกัน
ด อ๋อแฝด เอาหันมาหันมาคนรอหันมา
ปิ้นปิ้นปิ้นมา
ปีนมา
ปิ้นมา
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมา แต่ผู้ไทยบ้านเขาบอกเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทางพี่
ลูกสาวแม่
<laughs>
เสียงเหมือน เสียงเหมือนคุณแม่อะไรนะ
อ่า
นี่นี่เสียงเหมือนคุณแม่สังวานเลย
แม่
อันนั้นว่าลูกสาวค่อยมาจาก
ครับ
ค่อยละว่ามาแต่ใส่อีกแล้ว
อืม อืม
คือคักที่ร้านเตี๋ยวนะคะ มากันสองคันรถรถตู้สองคันเลยนะคะ มาจาก อ่า เพื่อนบ้านเนาะเรียกสปปลาว มาไหว้ปู่ขอพรอยากเจอลุงนะคะ ลุงป้านะคะ สุดดีใจกันทุกคนเลย
เนี่ย มาเห็นแล้วเป็นยังไงแล้วแบบนี้ เป็นยังไงแล้วมันมาหอดอ่ะ ดีใจเอ้ยดีใจเอ้ยดีใจได้ว่าพบลุงพลป้าแตน
โอ้ยม่วนชื่นม่วนชื่น ม่วน
บัดนี้ค่อยได้บัดนี้บัดนี้ค่อยได้เอาเอาถ่ายค่อยได้บัดนี้ค่อยยังไม่ได้ถ่าย
อ่าเอาได้ให้ให้เดี๋ยวได้ให้เดี๋ยว
บัดนี้ค่อยบ่ทันได้ถ่าย
ดี
โอเคอู้ดีใจดีใจดีใจ
ป้าหน่อย
โอ้ตัวเป็นเป็น
เห็นจ้าเห็นจ้า
เบิ่งแต่ YouTube เป็นแฟน YouTube ได้นี่เป็นแฟน เอฟ ซี ได้นี่
แปดนาทีแปดนาทีก่อนยังค่อยเอา
เบิ่งตลอด
แล้ว
ลง
เย็นนี้ไม่ได้ไม่ได้พักในเมืองไทยใช่ไหมครับกลับเลย
แปดนาที
กลับแล้วนี่ออกไปนี่แล้วก็กลับ
ข้ามตรงสะพานไหน
ลงจะไหน
หืม
ลงจะไหน
หนองคายดีบอก
ก็เดี๋ยวลงคลิป
นึกว่าจะ
ถ่ายเสร็จก็ลง
เป็นเวลา
ลงยูทูบ
ยังไปไม่ได้ครับ
นี่แหละลงวิดีโอนี่แหละ
อันนี้ติดตามเลยอ่ะ
ต้อง ถึงนี้ไกล
แมน
เอาไป
ยัง
ไกลไกลบ่ไกล
ให้ครบก่อน
ข้ามฝั่งก็ปลอดประกัน
บ่
โป อย่างคือถ่ายหลายแฮะ
จ้า
เอาถ่ายหลายกล้องเนาะ
แล้วก็
เสือกับ
ถ่ายคลิป
อะไร
เสือไม่อยู่บ่
รวมใส่กันเลยอ่ะ
จ้า
แมน
รวมกันจะไหน
เสื้อเสื้อเพิ่นไปเพิ่นไปธุระบ่ไปเพิ่นหรือโป๊กเสื้อไปไหน
นะ
ทุกๆคนเอาใจช่วยเด้อได้
เออไปเสือไปธุระ
ขอบคุณครับ
ทุกๆคนเอาใจช่วยลุงพลป้าแตนเด้อ
จะติดตามจากคน
หลาย
หลายอยู่ต้องยากเสียกว่าแล้ว
คนนี้นี่รู้ข่าวดีนี่คนนี้รู้ข่าวดีนี่
นะ
ครับ
ติดไปเลยติดแค่เลยรู้ทางอีกไปเลย
บ่เก่งคือยูทูบ ได้แสนปลาย
รู้ทางอีกได้หนิรู้ทาง
ป้า อยู่ปอใดแล้วนี่ปห้า
ตอนนี้
นครหลวงเวียงจันทน์
เก้าสิบสิบไร่ครับ สิบไร่ที่เป็นของวัง
อันนี้แหละไอ้โลห้าแปดนาทีก่อน
ไม่มีแล้วครับ
พี่เน่งเอาไหม ตรงนี้เหรอ
รู้แล้วเขาบอกให้
ตอนนี้นู่น
น้อย
น้
บ่หลาย
ก็พูด
สวนยาง
สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์
เป็นที่ดินสองแปลงสิบหกไร่ พี่หนึ่งก็ไปทำธุรกิจ ที่อำนาจเจริญเหมือนเดิม มีธุรกิจอยู่แล้ว
ดีใจบ่มาหาอยู่
บ่ฮู้
ทำ มาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ธาตุหลวง
ค้าที่ดิน
คล้ายๆ
ก็ทำเหมือนเดิม
ข้าว
ครับ
นี่ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เดี๋ยว
เด้
ไม่ได้ไม่ได้ทำนานแล้วครับก๋วยเตี๋ยว เพราะเวลาเราทำเราทำหม้อใหญ่
คนฟังฝั่งเราถามว่าเป็นคนผิวงาม
เอฟ ซี มาก็
ไม่รีค่ะ
ข้าวมันมีอยู่
ขายไม่หมดแต่ละวัน เพราะเราต้องทำจำนวนเยอะ
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวเราไปกินเฟอแถวสปปลาวดีกว่า
เสิร์ฟเสิร์ฟปลา
ครับผม
กินข้าวปุ้นนะ
น่าจะ น่าจะแบบไม่เกินสองปีครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ
โอ้ยังแข็งแรงครับดู ยังเดินสบายกันอยู่เลยครับ
ยินดีต้อนรับถ้าว่าไปก็รับได้
ครับผม ตกใจด้วยว่าคุณหญิงคุณนายที่ไหนมา
แม่ได้แม่
อันตั้งกล้องนี้ออกทีวีเหรอ
YouTube ค่ะ YouTube ค่ะ แมนค่ะ
เรา
เอา
เราบันทึกไว้หมดแล้ว
เข้าไปช่องค่ะ
เราบันทึกใบหน้าไว้หมดแล้ว
เข้าไปช่องค่ะ
ถ้าอะไรอะไรล่ะไปที่ลาวนะ เออต้องรับจากนี้ยี่สิบสี่นี่ก็ต้อง
อย่าไปรวมเข้ามา
อุ้ย ขี่รถไฟไปเลย
มาจากแคนาดา
ขี่รถไฟไปเลยไปหลวงพระบาง
รถไฟสองรถไฟสองคันแบบแบบคันนึงเราคอยไปมันมีคันสีแดงสีเขียว คันถ่ายอย่างที่รถไฟความเร็วต้องมันขี่สีแดง เร็ว ด่วนเลยค่ะ
รัฐบาลไทยก็อนุมัติแล้วนี่รถไฟฟ้าแรงความเร็วสูงจากโคราชถึง หนองคายเนี่ยน่าจะอนุมัติแล้ว ก็จะเชื่อมกับสปปลาวได้เลย
ไปเลย แล้วไปที่นั่นเราก็นัดกันเลยว่าอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็
ค่ะ
เอาก็ไปโอ้
เขาคือผับอะไรคะอยากไปว่าหลายคนมันมาก เข้ากับมันอยู่อยู่ไกลฟังน้องค่ายนะคะใกล้สะพานใกล้ข้าม
เข้าไปแป๊บเดียว
รอเวลารอเวลา
ค่ะรอ
ถ่ายว่าเอาทีมมา
ถ้าถ้าหนูไปคนเดียวก็สิว่า
เอา
ลุงพลไปสาย
น้ำมัน บริการน้ำ
คู่เนาะ
ไปรับกัน ทีมก็เตรียมพร้อมอ่ะยูทูบเบอร์ก็อยากไป
ยายที่จะดึงขึ้นสูงมันลงอยู่แล้วน่ะนะโอ้
มันไหลลง
ขายอ
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
ไอ้ก็น้องเหรอค่ะ
ลูกชายไปไหน
ไปโรงเรียน
เย็นจากใจนะคะเป็นบ่าวละเด้นะเอาเห็นเป็นแต่น้อยโอ้ขอบคุณค่ะอันเป็นบ้าวมันติดตามตลอดเพื่อนปอนนะนะดีใจเพื่อนปอนนะเพื่อนหลับ
พ่อกับแม่
แหละเห็นแล้วเห็นแล้ว
สองคนนั้นไม่ยอมเมือกันเว้ยลุงพลป้าแตนไม่ยอม
น้ำหลายแจกหมดเลยอ่ะ
อ๋อก็แจกให้ทุกคนเลย
ที่ผมยัง
มาเลยมากันได้แจก
แมน
แบบมาไม่ได้แจก
แมน
เนี่ย เดี๋ยวก็ถ่ายหลายกล้องเนี่ย
เอาก็ถ่ายให้เพิ่นเลย อันนี้ก็ของเอื้อย อันนี้ก็ของเพิ่นนี่ก็ของเพิ่น
ภาพอย่างถ่ายอะไรนี่วะเอาไว้ตัดต่อ
แมน
ทุกคนเลย
บอนักข่าวอันคนน้อยนะ
แม่เท่าสัมภาษณ์ได้อายุได้เท่าไหร่ละ อายุ
ย่าง สี่สิบเก้า ครับ ครับ เกิดหนึ่งเก้าปีหน้าก็ครบห้าสิบ
ปีหน้าครบห้า
สิบละ
อืมสิบนาทีถ่ายหลายๆถ่ายหลายๆนาที แมนอยากได้บอก
ต้องลบต้องตัวไข่
มีสิบเสือ
มี เสื้อน้อยๆก็มี ถ้าเสื้อแบบนี้น้อยๆนี่ก็มี สนใจ
สนใจ
อยากได้บอนี่ไส้น้อยก็มีนี่ เอาบอ
ผิวดีขนาด เนียนเนียน
นี่ นี่ เอฟ ซี ตัวน้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี คือคักมานะคะไหว้องค์ปู่นะคะ สองรถตู้เลยนี่นะคะ